สวัสดีครับ วันนี้จะมาเตือนนะครับสำหรับคนที่อยากจะลงทะเบียน ภาคซัมเมอร์นะครับ หรือว่าภาคพิเศษนะ ก็คือ ภาค สามทับหกเจ็ด นะครับ มันเป็นภาค พิเศษหรือว่าเทอมซัมเมอร์สำหรับมสธนะครับ เทอมนี้ไม่ได้บังคับให้ลงนะครับ จะลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าลงก็ลงได้ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึง สอง กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ลงได้แค่ หนึ่ง วิชาเท่านั้นนะครับผม นี่เทอมซัมเมอร์ยังจ่ายค่าบำรุงการศึกษาเหมือนปกตินะครับ ก็เทอมนี้ วิธีการลงก็เหมือนการลงทะเบียนเทอมปกติทั่วไปนะครับผม ที่พิเศษก็คือเนื่องจากเป็นเทอมซัมเมอร์เนาะดังนั้นแผนการเรียนก็จะมีเฉพาะกหนึ่งนะครับ แล้วก็วิชาที่มีปฏิบัติหรือว่า มีฝึกปฏิบัติจะไม่เปิดในเทอมนี้นะครับ ดังนั้นพวกประสบการณ์วิชาชีพทั้งหลายจะไม่มีการเปิดนะครับ วิชาที่มีดอกจันต่างๆ ก็จะไม่เปิดในเทอมนี้นะครับ ส่วนวิชาไหนบ้างที่เปิดก็เข้าไปดูกันได้นะครับ เขาก็มีบอกอยู่เนาะ แล้วก็วันและเวลาสอบจะตรงกับการสอบซ่อมของเทอม สองทับหกเจ็ด ดังนั้นใครที่ วางแผนว่าจะต้องมีสอบซ่อมแน่ๆนะครับ ก็ดูวันเวลาให้ดีแล้วกันเนาะ ส่วนใครที่อาจจะแบบเออวิชายากๆ ฉันคิดว่าอาจจะตกเราต้องซ่อมแน่ๆ ก็มาดูวันเวลาให้มันตรง อ่า ดูว่าเวลาสอบซ่อมมันจะตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็เอามาเตือนกันสำหรับช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้ว ก็วันที่สองจะเป็นวันสุดท้ายเนาะ แล้วก็วันที่หนึ่งจะเป็นการเริ่มต้นของการลงทะเบียนเทอม หนึ่งทับหกแปด สำหรับนักศึกษาเก่านะครับ เดี๋ยวเอามาพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะ
สำหรับคนที่เข้ามาฟังเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครต้องการสนับสนุนช่อง เพียงแค่คุณเข้ากดลิงก์ Lazada Shopee ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไปช้อปปิ้ง Lazada Shopee ได้เลย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันกับแชร์ข่าวมสธครับ แชร์ข่าวทุกเรื่อง แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมสธ แล้วก็การเรียนมสธ เพื่อให้เรามีความรู้อย่างมี เอ่อคุณภาพนะครับผม ไปก่อนละกันวันนี้ครับ สวัสดีครับ